ไว้หน่อยบ่
แมน
สิได้บ่ เอาเลยเจ้าขอเดี๋ยวไว้หน่อย
บอกให้หน่อยแม่เจ้าได้บ่
ได้ครับ
เชิญเบิ่งบอกให้หน่อยเจ้านั่น
เชิญครับ
บรรยากาศครับบรรยากาศกลับมาหลังจากห่างหายไป2-3 ปี
ฮ.นกฮูกตาโต 20 30ขอบคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับท่านวีรศักดิ์ โคตรสมบัตินะครับผู้ให้การสนับสนุน ร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องชาวดงบังประจำปี65นะครับ ปล่อยบางไงได้บ่อยหง ขนาดบ่บางน้อย
ครับ
ขนาดสิปล่อยบางไงเลยเด้อ ขอบคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับท่านวีรศักดิ์โคตรสมบัตินะครับผู้ให้การสนับสนุนครับทีมงานของ ฮ.นกฮูกตาโต ตั้งตระงานงามตา ไอ้มองเบิ่งไปเรื่อยเพิ่นบกหางอยู่
ครับครับครับ
เบิ่งกับภาคให้เพิ่นฟังนำ
คอยโยกคอยขึ้นลดระดับในภาคพื้นเดียว
ทุกจุดทุกมอง เรียบร้อย ฮ.นกฮูกตาโตเป็นผู้สร้างสรรค์ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำให้ได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ไปไป ดันไปลูกดันไป ที่นี่เลย
เข้าหลังเมฆไปแล้วนะครับ
ของน้อยยังทำเวลาได้ครับเด้อ ยังมาถึงว่าคุณเป็นปัญหานะครับ
150แล้วนะครับเพราะท่านเห็น
ลั่นลั่นไปลั่น ออกมาแล้วนะครับตรงๆนะครับ ตรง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 
กล่องไม่กล่องบ้านเห็น
คอยโยกคอยหมุนทางในบ้านไปด้วยครับเด้อ คอยโยกคอยหมุนลดระดับเบาๆ
200 พอชิดแล้ว
เอาปรับประมาณวงเลยเด้อโคตา
ยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงโคงเตา เจ้ายาลีฟังเป่าดาวย่อยจังปล่อยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดอนอย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนวมอน320ผ่านไป
ซ้ายมา โยกเบาๆลงเบาๆ
ได้หัวเป็นตัวโยกได้ปลายหางเป็นตัวตีตัวฟาด แน่นอนมากๆ
ลง
40ผ่านไป งองู ถูกทุกข้อ
พอจะอั้นได้เลย
ฮอลูกตาโต
ก็ได้ก็ว่าพอกำลังใจเลยว่าซั่นหาเว้าไปเนาะ
บ่ชัดนะครับบ่ชัดปานใด
พอกำนันบ่ได้เล่นบั้งไฟเด้อสิว่าบ่บอก ห้ามเล่นการพนัน
แน่นอนมากๆสุดยอดเหลือเกินครับฮอนกฮูกบ่เห็นให้พี่น้องแฟนบอลไลผิดหวัง
บรรยากาศ บนฐานเป็น ขวนไม้สอดนะครับคิวต่อไป กำลังแต่งตัว
ตามลงมา385
385ครับ